สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วนนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 กับบรรยากาศ ฟ้าครึมๆบางพื้นที่ก็มีฝนตกอยู่พี่น้อง ตามพยากรณ์อากาศประกาศเตือนออกมานะครับกรมอุตุนิยมวิทยา มีประกาศเตือนแจ้งเตือนหลายพื้นที่ ฝนตกหนัก หลายพื้นที่ครับยัง มีอุบัติภัยจาก ฟ้าฝนจากอุทกภัยนะครับ มาตอนเช้าๆมาทักทายกันจักหน่อยนะครับก่อนสิไปปฏิบัติภารกิจ เหตุการณ์นะครับเอาเหมือน นับถอยหลังหมอลำปิดเปิดฤดูกาลกัน นะครับหลายๆวงก็สิเปิดฤดูกาลกันที่เปิดไปแล้วก็สิมี ปฐม วันที่19ไล่เลี่ยงกันมานะครับสาวน้อยวันที่24 27ใจเกินร้อย28ระเบียบวาทศิลป์ กับสภาพที่ฟ้ายังฝนยังตกอยู่ฝนยังช่ำๆอยู่นะครับ กะ ลังเทื่อกะอดหลุดนำหมอลองหมอลำบ่ได้นะครับ โดยเฉพาะ วงที่สิเปิดฤดูกาลวันที่24สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับวันที่24ถ้าตามพยากรณ์อากาศก็บอกว่ายังมี สภาพฟ้าฝนที่ยังสิตกหนักกันอยู่นะครับ หลายพื้นที่ที่ติดแม่น้ำโขงนะครับติดชายแดนติดน้ำโขงก็ถือ อุทกภัยน้ำท่วมไปทั้งหนองคาย ทางจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดแพร่ที่ไปเช็คข่าวตอนเช้าๆก็มียัง มีอุทกภัยมีน้ำท่วมกันอยู่นะครับ บ่รวมถึงฝั่งทางสปป.ลาวนะครับ ทางเมียนมาทาง ตรงข้ามกับแม่สายจังซี่ น้ำกระท่วมคือกันกับบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ ความซอยเหลือของ บ้านเฮานะครับของคนไทยยังหลั่งไหลกัน ไปซอยเหลือเอาของไปบริจาคให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยสร้างความเสียหายกันหลายนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนะครับห้างร้านบริษัทที่ น้ำท่วมนะครับบาง พื้นที่มีการค้าการขายโกดังสินค้าจังซี่แหละครับ ถูกน้ำท่วมสินค้าที่เอาไว้ถ้าขายถ้าจำหน่ายนะครับ ก็ถูกน้ำท่วมดูทุกภัย เสื้อผ้าน้ำท่วมจมโคลนจังซี่ครับ ต้องเอามาขายถึกๆตัวละ10 20 บาท5 บาทก็ขายว่าซั่น เอาก็น่าเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ บ้านเฮา บางพื้นที่ก็ ยัง บ่ถึงกับรุนแรงขนาดนั้นนะครับ ก็มีฝนตก บ้างเอาพี่น้องที่ โดนอุทกภัยน้ำท่วม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ ประสบวาตภัย ให้ กลับมาโดยเร็วนะครับ <laughs> กลับมาสู่ภาวะปกติ มีการนับถอยหลังเปิดฤดูกาลหมอลองหมอลำ โดยเฉพาะทาง จังหวัดที่นิยมเอาหมอลำไปแสดงนี่จังหวัดศรีสะเกษนี่ครับอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ มีหมอลำกันเกือบทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับนี่รอหลังจากที่ละหมอลำเปิดฤดูกาล ต้นเดือนตุลาเนี่ยก็ขนาดสิครบกันทุกวงแล้วนะครับ ที่นารุ่นกันวันที่24ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแต่ว่า ถ้าไปเบิ่ง สภาพอากาศพยากรณ์อากาศก็น่าเป็นห่วงอยู่ได้ครับน่าเป็นห่วงอยู่ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ เตือนออกมาครับเมื่อเช้านี้ครับเขาไปเบิ่งข่าวเนาะ ประกาศเตือนทาง ลักษณะอากาศทั่วไปว่าสั่นนะครับ ความเคลื่อนไหวของหมอลำคณะต่างๆเนาะครับก็ยังมีมินิคอนเสิร์ต ถ้าไปเบิ่งใจเกินร้อยจังซี่นะครับก็มีการเตรียมความพร้อม เวทีอีหยังต่างๆนั่นล่ะครับ ฤดูกาลที่เก่าของหมอลำใจเกินร้อยหมอลำขวัญใจ แฟนๆของคนอีสาน <laughs> วันที่27เปิดฤดูกาลใหม่ฤดูกาลที่เก่าของหมอลำใจเกินร้อย ปีนี้ก็ ครบบริบูรณ์นะครับ ไปเบิ่งฉากแสงสีเสียงของเพิ่นนี่ครับ สีออกโทนสีฟ้าๆนะครับปีนี้ของใจเกินร้อย ไปเช็คกับไปเบิ่งตามเพจตามข่าวของ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับ กับบ่น้อยหนาแต่ละวงบ่น้อยหนากันนะครับ แต่ละปีแต่ละ ฤดูกาลนี่ครับจบฤดูกาลแล้วก็ต้องเตรียม อีหยังสีมาโชว์นะครับฉากออกสีฟ้าๆครับ นี่ครับค่อยๆเติมค่อยๆเติมให้เตรียมครับซ้อมย่อยวันที่1 9 ปีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เพิ่น โชว์ฉากแสงสีเสียงออกมาแล้วนะครับ ใจเกินร้อยสิเป็นมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับหมอลำ เขาเอิ่นว่าฉายาหยังครับหมอลำวัฒนธรรมบ่หมอลำใจเกินร้อยที่โชว์วัฒนธรรมเป็นส่วนหลาย ที่ฉายาเพิ่นเคยให้ไว้ คนที่ติดตามข่าวเนาะครับคนที่เฮ็ดเพจ ข่าวหมอลำ ให้ฉายาหมอลำวัฒนธรรมครับทุกปีกับบ่ผิดหวังสิโชว์วัฒนธรรมแน่ ลำเรื่องต่อกรปีนี้พระอภัยมณีครับ อาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์เป็นคนที่ เฮ็ดบทเฮ็ดกลอนให้นะครับ พระอภัยมณีมันก็เป็น วรรณคดีเป็นวรรณคดีของไทยนะครับแต่ว่ามาประยุกต์เป็นเรื่องหมอลองหมอลำนะครับก็น่าสนใจ ว่าสิสื่อสาร ออกไปได้ดีส่ำใด กับนางเงือกเกี่ยวกับทะเลครับแต่ว่าอันเอามาขึ้นเวทีหมอลำ เอามาแสดงเป็นหมอลองหมอลำนะครับ มันสิอลังการงานสร้างส่ำใด ว่ากันว่าหมอลำใจเกินร้อยเป็นหมอลำที่บ่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงตัวศิลปินหลายปานใดนะครับออกไปเขามาออกไปเขามาก็ ส่วนหลายก็เป็น ลูกทีมงานจังซี่นะครับแต่ จุดโฟกัสจุดที่ให้ความสนใจ ของ FC ของแฟนๆก็สิน่าสิเป็นแอนบอยนะครับ แอนบอยบอยนี่เป็นตัวหลักของหมอลำใจเกินร้อยวงใหญ่ครับ วงใหญ่ใจเกินร้อยบอยศิริชัยเป็นตัวหลัก เป็นตัวที่ ขับเคลื่อนทีมงานก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวที่พานำทีมงานนะครับ ส่วนอีกวงหนึ่งของอรดีแบนด์เสียงอยู่ได้ครับใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลวันที่27ฝนตก แต่ว่า พอหูว่า เวทียังที่เพิ่นไปแสดงไปไล่สดนะครับเปิดฤดูกาล บ่ฮู้ว่าอยู่ในโดมอยู่ในหยังบ่นะครับ ถ้าฝนตกมาไปปล่อยนี่ก็พอทนอยู่ แต่ว่าถ้าฝนฟ้ามาแห้งๆก็อันตรายคือกันนะครับ ฝนตกมาแห้ง เพราะว่าฉากแสงสีเสียงเวทีเอียงต่างๆเป็นระบบไฟฟ้านะครับถือไฟน้อยหนึ่งครับโอ้ สร้างความเสียหายหลายนะครับ จอโปรเจคเตอร์เอียงต่างๆนี่ครับบ่อยลงทุนหน่อยนะครับมันเงียบๆก็เงาไปประมาณเกือบเดือน2เดือนครับหลังจากที่ปิดฤดูกาลทางเพจข่าวก็บ่ค่อยมีแนวสีวอนะพี่น้องเนาะ สีวอกับผู้นั้นขึ้นผู้ใดลงจังซี่แหละช่วงปิดฤดูกาลนี่ <coughs> หมอลำเปลี่ยนแปลงหมอลำไปย้ายวงจังซี่นะครับ ล่าสุดกับ ทางเสียงอีสานนะครับ ไดมอนด์ฤทธิไกรจังซี่ล่ะ ไดมอนด์ฤทธิไกรไปขึ้นกับเสียงอีสาน แต่ก็คิดว่าสิไปอยู่ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์นะครับ ไดมอนด์ฤทธิไกรที่เป็นพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไดมอนด์ฤทธิไกร ลงจากวงไปเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ก็ ช่วงที่เพิ่นลงก็มีข่าวดาวมงดราม่าถือคัดออกจากวงนะครับ ก็มีการตอบโต้กันลังแรงข่าวก็บอกว่า บ่รับผิดชอบจังซี่ล่ะครับ แต่ก่อนไดมอนด์นี่คืออยู่เพชรลำเพลินมาก่อน เป็นลูกชายของไหมไทยใจตะวันนะครับไปอยู่เพชรลำเพลินมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะไปอยู่ซ่านเหล่าช่วงหนึ่งนะครับเข้าใจว่าสิไปอยู่ซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ ที่สุดแล้วก็มาขึ้นอยู่กับ วงของ เสียงอีสาน หมอลำเสียงอีสานนี่เป็นหมอลำที่ใส่ผู้บริหารเปลืองครับ <laughs> หมอลำยุคเก่าๆไอ้ แบรนด์ชื่อเสียงของเสียงอีสานนี่ติดหูคนไทยนะครับเนาะถ้าเป็นหมอลองหมอลำยุคประมาณ 20-30 ปีในรุ่งเรื่องครับ